เอาละครับทุกคนวันนี้เราจะมาลองเล่นแมปสุดแปลกใน Roblox กันนะ ชื่อแมปว่า Clone Tower ซึ่งเราสามารถโคลนตัวเราเองออกมาได้อีกนั่นเอง ด้านล่างนี้ก็มีคำสั่งโคลนมาให้นะทุกคนลองกดดูปึ๊บไหน โอ้นี่เราโคลนออกไปแล้วหนึ่งคนถ้วน เหมือนจะโคลนได้สามคนนะทุกคน นี่นี่พอเราโคลนมาแล้วเราก็ต้องกระโดดขึ้นไปข้างบนให้ถึงที่สุด วันนี้จะไม่เหมือนแบบ slab tower เพราะผมจะพาทุกคนไปถึงจุดสูงสุดให้ได้เริ่มไปเลย ว่าแต่ต้องเริ่มทางไหนอะทางขึ้นเยอะแยะหมดเลย ถ้าดูจากทางนี้แล้ว เราควรจะไปด้านขวา โอเค ไปเลย เฮ้ยเสียงอะไรวืบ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 คือแบบเสียงเท้าคนเดินเยอะแยะหมดเลยนะทุกคน โอ้โอเคหรือว่าเป็นแบบแบบ slab tower อีกแล้วอึ๊บเราขึ้นมาได้แล้ว เราควรไปทางขวาหรือทางซ้ายผมว่าทางซ้ายน่าจะมีประโยชน์กว่า เราน่าจะถนัดด้านนี้มากกว่า โดดฟืบไงเพื่อน นี่ไงซ้ายขวาซ้าย เอาละมีกดปุ่มตรงนี้ด้วยอ๋อ เฮ้ย แปลกๆสองร้อยสิบเก้า Robux สามารถซื้อมือตบได้ เราไปกันต่อดีกว่าฟืบน่าจะต้องไปอันที่เป็นสีเข้มนะทุกคน ด้านขวามันเป็นสีอ่อน เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ลองเดินเข้าไปหน่อยดีกว่า บวกสามคน โอ้ ทุกคน ตอนนี้เราสามารถโคลนเพิ่มได้อีกหกคน ไหนดูซิ โอ้ เยอะแยะหมดเลย และนี่ก็คือตัวของผมเอง แล้วทำไมหน้ามันดึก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 อย่างนั้น ทุกคนผมไม่ชอบตรงนี้เลย ทุกคนเห็นนี่ไหม มันเหมือนใน slab tower เลย ที่ต้องโดดดึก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 ขึ้นไปเนี่ยปึ๊บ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 หืมเอาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว มันตามหลอกหลอนผมไม่พักเลย เหมือนไอ้แมป slab tower เลย ไอ้ตรงนี้มันตามมาหลอกหลอนผมอีกแล้ว เหมือนในแมป slab tower ไหนเพื่อนทำโดดให้ดูดิ เฮ้ย what เพื่อนขึ้นยังไงอะอ้าว ขึ้นยังไงเพื่อนปึ๊บอุ้ยเกือบเกือบปึ๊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 บอ่ารอบนี้ไม่เหมือนเดิมปึ๊บปึ๊บเฮ้ยมันมันไหลมันไหลโอ้ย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 มันไหลทุกคนโอ้มันทำให้เราตาลายเหมือนกันนะไอตัวข้างหลังเราเนี่ยปึ๊บเคยดูมา อันนี้เคยดูมาปึ๊บปึ๊บที่เราทำกำแพงอย่างงี้ แล้วมันทำไงปึ๊บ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 อ้าวเดี๋ยวนะ เหมือนมันเดินขึ้นเฉยๆก็ได้เนี่ยอ้าวแล้วเราโดดทำไมโอเคขอโทษทีทุกคนปวดหัวไหมเมื่อกี้ปึ๊บนี่ไงนี่ไงนี่ไงโดดโดดตรงนี้ต้องโดดรัว โดด โดดรัวๆปึ๊บ ก็ไม่ยากอะไร ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา โอ้ อันนี้ยากอะ เราต้องค่อยๆเดิน ไม่งั้นมันจะไหล เฮ้ย ไม่ ไม่สนละ ไม่สนละ ไปเลย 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 ไม่สน ไม่สนอะไรทั้งนั้น ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย ปึ๊บ อันนี้คืออะไร โอ้ เรามาครึ่งทางแล้วทุกคน ปึ๊บ ครับ ครับ เฮ้ย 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 อย่า อย่า อุ๊ย เราจะตายแล้ว เลือดทางขวาบน เลือดเราจะหมดแล้วทุกคน รอได้ไหม รอเลือดรีได้ไหม หรือเราก็แค่ปิดโคนแล้วก็กระโดดไป แต่มันจะง่ายเกินไปหรือเปล่าทุกคน ถ้าปิดโคน มันจะมีความมึนตาที่เราจะเห็น อืม อึ๊บ โอเค อึ๊บ อุ๊ย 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 เจ็บ เจ็บ อึ๊บ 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 นี่ อันนี้มันจะเด้งขึ้นข้างบน ใช่ ใช่ ไป เออ เอ๊ะ แล้วอันนี้ไปยังไง โอเค ไปทางนี้ เอาอีกแล้ว ไม่ชอบแบบนี้เลย โอ้โห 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 ผมขอถอนคำพูดที่พูดไปตอนแรกว่าผมจะพาทุกคนขึ้นไปข้างบน มันโดดยากมาก เราลองขึ้นทางนี้ดีกว่า เนี่ย ทางซ้ายไปยังไงอ่ะ มันน่าต้องมีกำแพงไหมตรงนั้นอ่ะ ลองไปดูดีกว่า เผื่อตรงนี้น่าจะมีกำแพง เออ นี่ไงทุกคน เอ้ย โอเค มันหลอกเรา เอาใหม่ มันไปยังไงตรงนี้ เออ ขอแง้มดูก่อน ปึ๊บ อะ มันตกอ่ะ มันไปยังไงอ่ะ ต้องกระโดดไปตรงสีขาวๆหรือเปล่า แบบนี้น่าจะหัวร้อนพอๆกับ slab tower เฮ้ย ทำไมเพื่อนเราโดดไวจัง เพื่อน รอด้วย อะไร นายเหยียบทำไม นายเหยียบทำไม นายเหยียบแกล้งเราอย่างนั้นเหรอ นี่เนี่ยตรงนี้ทุกคนเห็นไหม เราต้องโดดเข้าไปบนหลังคานี้หรือเปล่า อ่ะ ลองดู ปึ๊บ นี่ไง จริงด้วย ปึ๊บ โอ้โห มันมองไม่เห็นอะทุกคน มันเป็นแบบร่างโคลนมันทับอยู่ เรามองไม่เห็น คือไอ้ร่างโคลนเนี่ยมันทำให้เราลายตาเล่นยากมากเลยนะ ขออนุญาตแล้วกัน อยากรู้ว่าข้างหน้ามีอะไร ปึ๊บ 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 ไม่น่าเกี่ยวกับร่างโคลนละ น่าจะเป็นที่ร่างผมเนี่ยแหละ <laughs> เอาใหม่ทุกคน เราจะไม่ย่อท้อ เอาล่ะทุกคน ในที่สุดผมก็ผ่านตรงนั้นมาได้ ซึ่งตรงนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมเซียนสุดๆ ไปเลย เฮ้ย โห พื้นหายด้วย เอ้อ อด โอ้โห มันมีกำแพงสีแดงไม่รู้ เอาใหม่ ผมต้องกระโดดไปใหม่สินะ รอบนี้เซียน โดดแบบไม่พลาด แต่ตาเริ่มลาย โอเค เราต้องหลบกำแพงสีแดง อันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ชิล ชิลชิลเลย ไม่มีอะไรต้องกลัว พอเราทำได้ครั้งหนึ่ง มันจะง่าย โอ้ Free for you Deep Server อันนี้คือเพิ่มโคลนอีกสามร่าง แล้วก็ฝั่งนู้นเพิ่มโคลนอีกสามร่าง ว้าว เรามีสิบสองร่าง แล้วก็ ปึ๊บ อ๋อ ฟรีจนกว่าเราจะออก กลับ <laughs> เอาละ สร้างร่างโคลนของเรามาด้วย สิบสองร่าง เอาละ สนุกละทีเนี้ย ปึ๊บ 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 นี่ไง ปิวไปซะ เฮ้ย เขา เขามี <laughs> ดูร่างปลอม ดูร่างโค้ด อุ้ย <laughs> ปิวเลย นี่ไม่ใช่แมป slab tower ทุกคน แต่มันคือ แมพ Clone Tower ที่มีมือตบให้เราด้วย กด ปึ๊บ มีใครจะมาไหม มีใครจะมาไหม เออ มีคนมา นี่คือการหลอกล่อ อ้าว นี่ไง <laughs> ปึ๊บ ตบ เอ้า ตบไม่โดน ตบอีกรอบนึง ตบอีกรอบนึง นี่ไง โดนไปซะ โดนไปอีกซะ ใคร ใครมาตรงนี้ก็โดนตบ นี่ไง ล่วงไปซะ โอ้ เราว่าเรากลับเล่นแบบ slab tower ดีกว่าไหม ไปด้วย ไปด้วย เราจะตามไปตบนาย ปึ๊บ <laughs> เราคือเด็กไม่ดียังไงล่ะ นี่คือ Slab Tower เวอร์ชัน Clone Tower ไป เฮ้ย นายอย่ากดเลย เฮ้ย เฮ้ย เราตามไปตบคนนี้ดีกว่า สวัสดี นายจะหนีไปไหน อ่า แต่ตรงนี้ค่อนข้างโดดยากนะ ปึ๊บ แต่เราผ่านตรงนั้นมาได้แล้ว ตรงนี้ก็ไม่ยากแล้ว อ่า โดนเราตบลงไปแล้วสิ แกมันก็แค่เทพทูนะมันสู้คนมีฝีมืออย่างฉันไม่ได้หรอกนะ เอ้ย สักคน สักคน โอ้ โอเคครับทุกคนสำหรับ แมพ Clone Tower ที่ผสม slab Tower มาด้วยนิดหน่อย ก็มีไว้เท่านี้นะทุกคน เป็นแมพที่ปั่นป่วนมากสุดๆ ดู ดูมันเดิน เราทำร่างโคลนไปได้ทั้งหมด สิบสอง ร่าง ผมคิดว่าน่าจะได้เยอะกว่านี้นะ ถ้าเราขึ้นไปข้างบน แต่วันนี้เราขึ้นไปข้างบนไม่สำเร็จ นี่ไงตบซะ แต่ว่าผมพาทุกคนไปเอามือตบได้สำเร็จ สำหรับวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ โอ้ย โดนตบ โอเค กำลังจะปิดคลิปเลย